สวัสดีครับ อยู่กับบุ๊กนะครับในเพจ Asia Bookie live Thailand นะครับวันนี้ก็จะมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องฟุตบอลเช่นเคยครับผมมาที่ข่าวแรกเลยดีกว่าฮะก็นะครับหลังจากนะครับถ้วยฟุตบอลนะครับคอนเฟรนซ์นะครับยูโรปาลีกครับนะครับจบไปที่เรียบร้อยนะครับก็เป็นเวสต์แฮมนะครับที่ได้แชมป์ไปนะครับผมก็มีข่าวนะครับถึงมิดฟิลด์นะครับของฟิออเรนติน่านะครับผมที่ที่พ่ายไปนะคือคนนี้ก็คืออัมราบัตนั่นเองนะครับคืออัมราบัตเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะอ่าเรียกว่ายึดเป็นตัวจริงของฟิออเรนติน่าเขาเรียกว่าเป็นหัวใจสำคัญของฟิออเรนติน่าคนหนึ่งเลยนะฮะเราจะเห็นเลยว่านักเตะคนนี้ค่อนข้างจะโดดเด่นนะครับในในสโมสรฟิออเรนติน่านะครับผมก็นะครับมีข่าวว่าเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกครับเพราะว่าดีแคลนไรซ์เนี่ยหลังจากที่ถูกวางค่าตัวค่อนข้างสูงมากนะครับแล้วกรณีที่ดีแคลนไรซ์เนี่ยเสือใต้ไม่สามารถคว้ามาได้เนี่ยเขาก็จะเล็งไปที่เนี่ยครับอัมราบัตแทนนะครับที่จะเอามาแทนนะครับทางด้านของดีแคลนไรซ์มีวางไว้แต่แรกนะครับผมซึ่งก็ต้องดูกันต่อไปครับสำหรับอัมราบัตนะครับถ้าระดับเสือใต้ต้องการนะมีหรือฟิออเรนติน่าจะรั้งไว้อยู่ได้นะครับแล้วก็น่าจะขายด้วยนะก็ต้องติดตามกันต่อไปครับสำหรับอัมราบัตและก็บาเยิร์นมิวนิกครับ โอเคครับมาที่ข่าวต่อไปนะตอนนี้บอกเลยนะกรณีของคิมมินแจนะครับผมแบ็คนะครับของนาโปลีนะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการตัวมากๆนะครับแล้วก็เตรียมที่จะซื้อตัวเข้ามาเรียบร้อยแล้วตอนนี้บอกเลยว่าไม่ง่ายแล้วนะครับเพราะมันเกิดคู่แข่งขึ้นนะก็คือนิวคาสเซิลเองครับนิวคาสเซิลนี่ก็สนใจนะตัวของคิมมินแจเหมือนกันนะครับผมแล้วก็เราจะเห็นได้ว่านะคีรันทริปเปียร์ก็อายุนะฮะด้วยอายุอานามค่อนข้างที่จะเริ่มโรยลาแล้วนะครับผมซึ่งเป็นตัวหลักอยู่นะคิมมินแจก็ถือว่าเป็นนักเตะที่เหมาะสมนะครับในกรณีที่จะทดแทนกันได้นะครับก็อันนี้น่าสนใจมากๆนะสุดท้ายอยู่ที่นักเตะครับว่าจะสนใจไปที่สโมสรใดนะครับผมมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยแน่นอนฮะน่าจะยึดสิบเอ็ดตัวจริงได้แต่ก็มีกรณีที่มีคู่แข่งอยู่บ้างนะครับผมแต่กรณีนิวคาสเซิลเนี่ยผมว่าค่อนข้างจะชัวร์นะกรณีที่แบบว่ายึดสิบเอ็ดตัวจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแต่เรื่องของประวัติต่างๆเกียรติประวัติต่างๆเนี่ยโอเคแมนเชสเตอร์ได้เปรียบตรงนี้นะแต่พูดถ้าพูดเรื่องของ budget เรื่องค่าเหนื่อยหรือเรื่องเงินนิวคาสเซิลไม่แพ้แมนยูนะณเวลานี้นะอันนี้ก็น่าสนใจมากๆนะสำหรับคิมมินแจครับสุดท้ายแล้วจะไปที่สโมสรใดครับ โอเคครับหลังจากข่าวนะของน้องจูดเบลลิงแฮมนะครับนักเตะพรสวรรค์มากมายนะครับผมอายุแค่สิบเก้านะโอ้โหเร็วเรียกว่าเล่นแบบสุดยอดมากๆนะครับผมก็ได้ย้ายไปที่เรอัลมาดริดเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็เห็นว่าตรวจร่างกายทุกอย่างผ่านแล้วนะก็เตรียมที่จะเปิดตัวแล้วนะครับในสัปดาห์หน้านะครับอย่างเป็นทางการนะที่เบอร์นาบิวนะครับผมก็ต้องติดตามต่อไปนะสำหรับการย้ายไปของจูดเบลลิงแฮมครั้งนี้กับเรอัลมาดริดนะครับไปจะแป๊กหรือเปล่าหรือส่วนตัวผมเชื่อว่าไม่น่าจะแป๊กนะคือแต่ว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้นะฟุตบอลอย่างเจดอนซานโชนะอาเจดอนซานโชนะก็มาจากดอร์ทมุนด์เหมือนกันตอนที่ย้ายมาอยู่แมนยูใครจะไปคิดนะณเวลานี้โอ้โหฟอร์มรูดไม่น่าเชื่อเลยนะครับผมแต่ ผมแอบรู้สึกว่าจูดเบลลิงแฮมน่าจะเล่นได้ดีนะในลาลิก้านะครับแล้วก็ อ่าด้วยบอลสไตล์อังกฤษบอลเร็วๆเขายังเล่นได้บอลที่เล่นเขาเรียกว่าบอลเทคนิคบอลอะไรจูดเบลลิงแฮมไม่เป็นรองสองรองใครนะในตำแหน่งมิดฟิลด์ส่วนตัวผมคิดว่าเขาน่าจะแพรวๆแล้วจะรุ่งอยู่ในเรอัลมาดริดเช่นกันนะก็เอาใจช่วยสำหรับจูดเบลลิงแฮมด้วยนะครับแล้วก็แอบเชียร์ราชันชุดขาวนะไว้กลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งเพราะว่าราชันชุดขาวตอนนี้น่าจะเป็นช่วงที่เปลี่ยนถ่ายนะเพราะว่านักเตะเขาค่อนข้างอายุมากกันแล้วนะก็ต้องมาดูนะว่าการเสริมแกร่งของราชันชุดขาวจะได้ใครเพิ่มอีกหรือเปล่าด้วยเช่นกันครับ โอเคครับมาที่ข่าวต่อไปครับเอเดนเซโก้ครับศูนย์หน้าเก๋าประสบการณ์นะครับโอ้โหเรียกว่าคนนี้นี่เก๋าจริงอายุ สามสิบเจ็ด ปีเข้าไปแล้วนะครับผมก็นะครับมีข่าวว่าน่าจะได้ลงเป็น สิบเอ็ด ตัวจริงนะครับในนัดที่เจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับในนัดชิงอ่ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนั่นเองนะครับผมก็อันนี้แอบเชียร์เหมือนกันผมว่านัดชิงนะเอาตัวเก๋าๆเนี่ยแน่นอนผมแอบเชื่อเรื่องนี้เช่นกันนะครับผมแล้วก็หลังจากที่เขาจะเล่นนัดชิงนัดนี้เนี่ยครับเขาก็จะเตรียมย้ายไปอยู่เฟเนบาเช่เป็นทางการเรียบร้อยแล้วนะเรียกว่าเล่นให้นัดสุดท้ายสำหรับอินเตอร์นะก็หวังว่าจะโชคดีนะเอเดนเซโก้นะครับแฟนๆทุกคนผมเชื่อว่าบอลนัดนี้นะครับนัดชิงบอลนัดเดียวน่าจะสนุกแน่ๆนะครับหลายๆคนคงจับตามองกันอยู่นะครับสำหรับระหว่างอินเตอร์มิลานและแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเดี๋ยวเราก็ต้องดูต่อไปครับแล้วก็ดูฟอร์มของเอเดนเซโก้ด้วยครับว่าสุดท้ายนะการที่ได้เล่นตำแหน่งตัวจริงจะช่วยอินเตอร์ได้มากน้อยแค่ไหนครับ โอเคครับมาที่ข่าวสุดท้ายนะนักเตะเจ้าคอนเทนต์นะครับผมแฮร์รี่แม็กไกวร์ครับเคยมีช่วงที่ลูดไปจนถูกแซวถูกล้อกันเยอะมากนะว่าอ่าเป็นนักเตะจอมคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าผมว่าศักยภาพหลักๆรวมๆนะครับแล้วก็ โดยช่วงหลังๆผมว่าแม็กไกวร์ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับผมแล้วก็เราก็จะเห็นได้ว่านะครับหลังจากที่มีการที่แมนยูนำเสนอขายเรียบร้อยแล้วก็มีหลายทีมมากๆนะที่สนใจแม็กไกวร์เช่นกันนะครับ เวสต์แฮมนะก็ บอกแล้วนะว่าต้องการแม็กไกวร์นะครับล่าสุดครับแอสตันวิลล่านะครับของอูไนเอมิลี่นะครับก็ต้องการตัวแม็กไกวร์เช่นกันนะครับผม ไปไปอยู่เซนเตอร์ตัวจริงนะครับผมก็ ผมเชื่อว่าแม็กไกวร์นะครับยังเป็นนักเตะที่ดีฮะสำหรับผมนะเทียบกับเทียบกับเซนเตอร์ทั่วไปเขาก็ยังเป็นนักเตะที่ถือว่าใช้ได้อยู่นะนะครับแต่แน่นอนครับเขามีช่วงแกว่งช่วงอะไรเพราะว่าต้องยอมรับครับเมื่อคุณเป็นนักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยมันมีข่าวมีอะไรประโคมทุกวันเมื่อคุณเล่นหลุดเล่นอะไรเงี้ยครับแล้วมันทำให้นักเตะเนี่ยจิตใจมันเตลิดนะครับมันทำให้มันกลายเป็นนักเตะเนี่ยสมาธิหลุดนะครับแล้วก็เล่นพลาดพลาดค่อนข้างเยอะนะที่เราจะเห็นกันนะแต่ว่าเมื่อไหร่ที่เขาย้ายไปอยู่ทีมเล็กๆลองบอลลงมาหน่อยเนี่ยผมเชื่อว่าแม็กไกวร์จะกลับมาเล่นได้ดีนะนะครับยังก็เอาใจช่วยนะสำหรับแฮร์รี่แม็กไกวร์นะครับผม เป็นไงบ้างครับสำหรับข่าวสารในวันนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะให้เพจของเราด้วยนะ Asia Bookie Live Thailand นะครับวันนี้ผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ